วิดีโอนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ พลังงานนะคะของการเหมือนปลดปล่อยเนาะ พลังงานเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะค่ะ หรือบางเรื่องอะค่ะที่อาจจะติดอยู่ในใจนะคะ ความกลัว ความหวาดหวั่น ความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ที่อาจจะเหมือนปิดกั้นคุณไม่ให้สามารถ move on ไปต่อหรือก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ หรือเป็นพลังงานที่คอยฉุดรั้งคุณนะคะ ไม่ให้คุณที่จะสามารถเหมือนผจญภัย ลองผิดลองถูกเนาะ ด้วยความหวาดกลัว ด้วยความไม่มั่นใจ พลังงานของไพ่อยากจะ support สนับสนุนคุณนะคะว่า คุณ เป็นเหมือนคนที่จะสามารถกำหนดหรือว่าอยู่เหนือความหวาดกลัวได้นะคะ อาจจะลอง เลือกความกลัวที่คุณมีอยู่ในหัวตอนนี้สัก สักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ เลือกมาสักอย่างหนึ่ง แล้วลองฝ่าหรือว่าลองทำอะไรสักอย่างที่กลัวแหละ แต่อยากจะลองนะคะ นั่นก็เหมือนเป็นสเต็ปแรกหรือเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญเลยนะคะ ในการที่จะค่อยๆนะคะ ก้าวข้ามผ่านความกลัวในเรื่องอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ คือเป็นพลังงานที่กลัวอะไรก็ลองทำสิ่งนั้นนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นเนาะ แต่ต้องเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์มีคุณค่านะคะ และบางครั้งเนี่ยค่ะ เวลายิ่งเรากลัวเรามัวแต่คิดนะคะ ไม่ได้ลงมือทำสักอย่างเนาะ คุณจะยิ่งเหมือนอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนไม่ได้ปลดปล่อยอะค่ะ นะคะ เพราะนั้นพลังงานของการลงมือทำบางอย่าง ลองตัดสินใจ ลองสักตั้งหนึ่งนะคะ แม้เป็นเพียงสิ่งเล็กๆอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะเหมือน เป็นตัวกระตุ้นที่ดีมากๆ ให้คุณทำขั้นตอนถัดไป สเต็ปถัดไปได้ เพราะว่าพลังงานของความกล้าหาญน่ะนะคะ ถือว่าสำคัญอย่างมากในการที่จะ ช่วยคุณเนาะ หรือนำพาคุณนะคะไปสู่จุดใหม่ เส้นทางใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ อะไรใหม่ๆอะค่ะที่คู่ควรกับคุณ เพราะนั้นคุณอยู่ในจุดที่เหมือนเป็นคนที่ควบคุมความกลัวได้ค่ะ คุณสามารถอยู่เหนือควบคุมเอาชนะ สิ่งที่เหมือนกดคุณไว้ไม่ให้คุณได้กล้าลองกล้าทำนะคะ หรือว่าเผชิญหน้า และหากคุณมีเรื่องราวบางอย่างเนาะที่ มันจะเกิดประโยชน์นะนะคะ ต่อผู้อื่นไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ถือเป็นเรื่องดีมากๆ ถ้าหาโอกาสนะคะในการแชร์เรื่องราวของตัวเองอะค่ะ ให้ให้ผู้คนได้รับรู้เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอาจจะลองเลือกใครสักคนหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกเชื่อใจ แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ หรือว่าแบ่งปันเรื่องราวที่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่คุณรู้สึกว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเขาเหล่านั้นนะคะ นะคะ ให้พวกเขาได้รู้สึกว่าเออฟังแล้วเนี่ย มันเป็นแรงกระตุ้น หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเขาได้นะคะ นั่นก็ถือเป็นวิทยาทานเป็นสิ่งดีๆมากๆนะคะ คือเหมือนเป็นพลังงานของการ support นะคะในการถ่ายทอดนะคะ ข้อเท็จจริงบางอย่างออกมานะคะนะข้อเท็จจริงสิ่งที่ อาจจะเป็นความจริงของชีวิต สิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้อะนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเหมือนไพ่ support ว่าอาจจะเป็นพลังงานดีๆค่ะที่ไม่ได้เพียงเยียวยาตัวคุณเองที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เออคุณมั่นใจมากขึ้น แต่ยังรวมไปถึง สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยเยียวยารักษาหรือเป็นประโยชน์กับผู้อื่น พลังงานดีๆเหล่านั้นน่ะก็จะสะท้อนหรือว่าส่งต่อกลับมาหาคุณนะคะ เส้นทางที่คุณสามารถเลือกได้เองอะนะคะ คุณเป็นได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็นทำในสิ่งที่คุณสามารถที่จะกำหนดอะนะคะ คือเหมือนเป็นพลังงานของการ ให้อภัยนะคะ ให้อภัยตัวเองในอดีต ให้อภัยตัวเองกับความผิดพลาด ความล้มเหลวที่เกิดขึ้น สิ่งที่อาจจะยังบั่นทอนนะคะ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะคะ เป็นความผิดพลาด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่เมื่อถึงจุดนี้แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า คุณ คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง คุณอยากจะเดินหน้าต่อนะคะ เป็นพลังงานของการปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้ค่ะ เหมือน เป็นการให้อภัยเนาะ เป็นพลังงานที่จะช่วยส่งเสริมหรือทำให้คุณน่ะก้าวต่อไปดีกว่านะคะ ดีกว่ายึดติดหรือว่าเหมือนฝังใจ และไม่เพียงแค่ตัวเองค่ะ เป็นพลังงานของการให้อภัยผู้อื่นด้วยนะคะ พลังงานของการเหมือน โอเคแหละ ทำใจ เข้าใจ ยอมรับ แล้วก็เดินหน้าดีกว่า ไม่ไปยึดติดหรือจมปักอยู่กับคนคนนั้น สถานการณ์นั้น บรรยากาศเหล่านั้น แต่เลือกที่จะก้าวออกมาแล้วไปต่อดีกว่านะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานที่เหมือนอยากให้คุณมองย้อนมาหรือมองมาที่ตัวเองให้มากที่สุดว่า การที่คุณได้ผ่านเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดจากตัวเองหรือผู้อื่นใดๆก็ตาม คุณเติบโตมากแค่ไหน คุณเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนนะคะ คุณได้เรียนรู้อะไร คุณได้รู้จักเส้นทางผู้คนนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรูปแบบไหนบ้าง สิ่งเหล่านี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ เพราะนั้นตอนนี้เป็นเหมือนพลังงานของการปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความโกรธแค้นโกรธเคือง พลังงานที่อาจจะรู้สึกเหมือนขุ่นข้องหมองใจนะคะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นนะคะ แต่เลือกที่จะปลดปล่อยให้ตัวเองมีอิสระนะคะ ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกเบาสบาย แล้วก็เดินหน้าต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการทำในสิ่งที่จิตวิญญาณจริงๆของคุณน่ะปรารถนา สิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณเหมือนวาดฝันเอาไว้ดีกว่านะคะ